มาประกอบร่างนะคะ มีหัวน้องอยู่เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะอ่ะมีมือนะคะเดี๋ยวก่อนข่าวข้างดำข้างอะไรวะน่ะขาก็ให้มาแค่อันเดียวอะไรวะ <laughs> พิการชัดๆใครมาต่อสู้มาดิครับพี่ไอ้นี่มันสามขานี่ว่า ปูสามขาก็มาดิครับ นี่เลยมือข้างเดียวก็ตบเกียนแตกได้นะคะ นี่เลยค่ะ ตีขาไปหนึ่งทีหลักก่อนแป๊บหนึ่งกูต่อยนะคะอุ้ยข้างหนึ่งไม่โดนว่ะเอ้ยเป็นยังไงข้างอีกข้างหนึ่งคือแรงเวอร์เอามาปากแดงเลยค่ะอีเจนี่มันปากแดงนะคะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวมือข่าวกระดำกระด่างมากอ่ะค่ะนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะ ให้มันเป็นผู้เป็นคนสักหน่อยโอเคอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ต่อค่ะผิดจิบหายแล้วเอาเป็นปอลิโอแดกเลยมึงหนึ่งนะคะต่อผิดเดี๋ยวอะไรมาเลยเฟิบฟับเฟิบฟับเดี๋ยวมันไม่ใช่ขานี่ว่า ไอ้มือดำๆนั่นมันคือแขนนี่ อะไรของมึงฮะ นี่เลยต่อยค่ะ ไอ้กามโปมาเลยค่ะไอ้ส้มนะคะ หน้าส้มเชียว กินเลนะคะ กินเลเยอะไปหน้าส้มเลยค่ะ ตายค่ะเรียบร้อย รอบนี้นะคะเขาให้หัวมาสองอันกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยว ต่ออย่างนี้เลยเหรอโอเคอะขาใช่ปะอันนี้ข่าววะอ่ะนะคะโอเคข่าวกระดำกระด่างไปนะคะ ต่อให้มันเป็นผู้เป็นคนสักหน่อยได้ปะเออ มาตัวเป็นคนแล้วแต่ว่าหน้ายังไม่เป็นคนอยู่นะคะเจร้องไห้ <laughs> เจร้องไห้ไหมวะน้าเอามาค่ะแฝดนรกนะคะมาโทเทโทเทนี่เลยค่ะ เป็นการต่อยที่มินิมอลมากเลยนะคะนี่อ่ะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บนี่ค่ะ ดูด้วยว่าข้ามากับใครนี่ นี่ตีอัดกำแพงไปเลยค่ะนี่เลย เรียบร้อยอ่ะตัวเป็นไก่เหรออุ้ยเลิศ <laughs> ตัวเป็นไก่นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องต่อมือก่อนใช่ปะโอเคอ่ะเดี๋ยวชิบหายแล้วเอามือไปต่อตรงหน้าอีก เราได้ไข่มาหนึ่งฟองด้วยนะคะเอาเก็บมาค่ะอ๋อเก็บใส่กล่องอ่ะโอเค โอ้มันเอามีดมาด้วย มันเอามีดมาหั่นไก่นะคะ ฉันยังไม่อยากเป็น เค เอฟ ซี นะคะ ยังไม่อยากเป็นไก่ เค เอฟ ซี มาเลยกระตากกระตากกระตากนี่เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะไอ้น้องนี่เป็นไงไก่ทาปากแดงด้วยนะคะ วิรอบนี้สวยอะมันเหมาะกับพี่มากเลยเดี๋ยว <laughs> คอไม่ตรงนะคะ เอามาปุ๊บต่อแขนไปเลยค่ะ หน้าฉันแขนใครทำไมแขนมันแบบดูแบบ กำยำจังวะ อ้าวแล้วเปลี่ยนหน้าเฉยเลยเอา <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาสวยด้วยนะ ประเด็นสวยด้วย หมวกด้วยนะคะ ใส่อะไรดีวะหมวกเขียวไปเลยเก๋ๆเลิศๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเปลี่ยนได้ปะโอเคใส่ให้มันตรงๆหน่อยนะคะฝนตกเดี๋ยวตัวเลยวะเนี่ยตะขาบหรือเปล่านี่เลยมึงเข้ามามึงเจอมีดจ้วงไส้แน่นอนค่ะเจิกเจิกเจิกอุ้ยมันต่อแบบนี้ทำให้เราสู้กับมันยากมากเลยนะคะอุ้ยตอนนี้แขนเราสีส้มแล้วว่ะแขนเราหลุดแล้วอุ้ยนี่มันเก่งมากเลยนะ มันเก่งมากเลยยีมือเดียวเนี่ย เก่งใช่ไหมไม่ยอมแพ้นี่เลยชึบชึบแขนมันก็หลุดค่ะ เดี๋ยวนะแขนพี่มันไม่ถึงว่ะแป๊บหนึ่งกระโดดได้ปะกระโดดนี้เลยค่ะจ่อยต่อยไปเลย ต่อยนะคะไม่ใช่จ่อยเออเรียบร้อยบักเลย มาเจ๊ปากบานเย็นนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ มีเข่าด้วยอ่ะอุ้ยเก๋ว่ะนะคะ โอเคเข่าไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะฮะเอามาแขะและขาเลยปะเนี่ย อันนี้แขนนะคะ แขนสองสีค่ะ เออต่อให้มันเป็นผู้เป็นคนหน่อยดู อันนี้ขาค่ะปึ๊บ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อุ้ยสักยันต์ด้วยว่ะคือมันเก๋ว่ะ ต่อไปนะคะ อะไรดีอันอาวุธคู่ใจนะคะ นี่เลยด้านนี้ดีกว่า อ๋อมีปีกว่ะเลิศๆเก๋ๆนะคะ มีปีกให้ด้วย มีอะไรให้เราซื้อด้วยนะคะ มีหมวกด้วยย่อเอาใส่ไปเลยดูก่อนนะ มันมีข่าวหรือว่าจะใส่หมวกทำไมก็ไม่รู้ว่าโอเคใส่มันตรงๆนะคะ นี่นี่ฉันเจอกับมนุษย์ต่างดาวนะคะ นี่เลยฉันลอยได้ค่ะ ฉันลอยได้นะคะ มึงเจอแน่ไอ้มนุษย์ต่างดาวค่ะ จิ้มหัวไป จังหวะนี้ยังไงคะพี่หัวมันแดงแล้วนะคะเดี๋ยวหัวมันจะหลุดนั้นไงพูดแล้วก็หลุดเลยนะคะ อย่างนี้ต้องจัดการเสร็จซะให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะตายห่าไปซะรอบนี้นะคะเขาแถมอวัยวะมาเต็มไปเลยค่ะลูกจะต่อยังไงวะเนี่ยเอามาต่อคอก่อนนะคะ อันนี้อะไรคะสะโพกหรือเปล่า เออน่าจะเป็นสะโพกนะคะรอบชิบหายแล้วปปริโอแดกอีกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะขาค่ะเออเล็กข้างใหญ่ข้างนะคะเลิศๆเก๋ๆค่ะ ตามภาษาคนพิการนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ใส่มือไปเลยค่ะ มีนวมด้วยนวมคู่ใจนะคะ ร้องไห้เฉยเลยเอาละอะไร อะไรมันหลุดออกมาก็ไม่รู้นะคะขี้หรือเปล่านะโอ้ my god เราได้เงินด้วยอะเก๋ว่ะมารอบนี้ฉันเจอกับอะไร หัวลำโพงหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะหุ้ยมันมีโล่กำบังด้วยอะมาเจอแม่ไม้มวยไทยนะคะ นี่เลยค่ะ นายกล้วยทอดนะคะ มาเจอเลยมานายกล้วยทอด เอ็งจะต้องจำไปจนวันตาย นี่เลยนายกล้วยทอดนามสกุลทอดมันนะคะ เรียบร้อยเอามาผมทองนะคะ ปากสีแบบว่าชมพูกะปิกะปิหน่อยนะคะผมอ่ะต่อมานะคะ ต่อขาไปเลยค่ะคุณพี่อ่ะแขนสองข้างที่ต้องให้ครบนะคะอ่ะดำข้างแขนข้างนวมนะคะ ข้างหนึ่งค่ะเลิศเลิศเก๋ๆค่ะคุณพี่ รอบนี้นะคะ ฉันเจอกับนกพิราบนะคะโอ้มันมีปีกด้วยอ่ะปีกของนกพิราบนะคะ มาต่อยค่ะ ต่อยค่ะ นี่เลยต่อยแขนนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนตั้งหลักก่อนปะตัวมันแดงแล้วอีกนิดเดียวเราก็ลอยไปต่อยมันได้นะคะ ต่อให้มึงนี้เลยเป็นยังไง นี่ขนาดไม่มีปีกนะเนี่ย เอ้ยอุ้ยรอบนี้นะคะ เราเป็นนกพิราบบ้างนะคะอ่ะต่อขาไปเลยไม่ใช่ต่อหัวนะครับเดี๋ยวก่อนนะตั้งได้หรออ๋อมันขยับได้นะคะคุณผู้ชมอ้าวแล้วสภาพเอาแล้วไม่ต้องเอาหัวได้ไหมอ่ะเออเอาแขนอย่างเดียวได้ป่ะคุณพี่เอาแขนอย่างเดียวนะคะอาเชิบนี่เลยค่ะถือมีดอาวุธครบกายนะคะ พอยังมันก็ต้องต่อคอด้วยหรออ่ะมาต่ออย่างนี้เลยนะคะเออเลิศเลิศมาแล้วค่ะรอบนี้ฉันบินเป็นกระหังเลยนะคะโอ้นานโดนโดนหลบหลบค่ะหลบนี่จ้วงค่ะจ้วงมึงจ้วงแล้วก็จ้วงหัวจ้วงแขนจ้วงขานะคะเออเป็นยังไงเป็นยังไงพี่พี่จะยอมยังไม่ยอมก็หนูก็จ้วงต่อนะคะพี่นะพี่ตาเดียวพี่จะมาสู้อะไรกับหนูได้คะพี่ตาเดียวพี่มองไม่เห็นไม่ชัดหรอกนี่เลยจ้วงคอหลุดไปหนึ่งทีนะจ้วงอีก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 นี่เลยเป็นฆาตกรในหนังสยองขวัญเลยนะคะเลิศๆค่ะนี่คืออะไรอ่ะคุณพี่โอ้โหต่ออย่างนี้เลยหรออ๋อก็ให้ต่อแบบนี้นะคะอุ้ยแล้วมันล็อกด้วยเหรอโอเคดึงออกมาได้อยู่นะคะโอเคต้องดึงออกมาใช่ปะอ่ะต่อแบบนี้เลยนะคะส่วนส่วนกลางมันล็อกนะคะอะไรวะนี่เลยค่ะต่อเป็นตะขาบเลยไหมคุณผู้ชมนี้เลยเป็นไงมือมีสี่ข้างนะคะขาต้องมีให้ครบนะคะอ๋อลำตัวเราใช้ไม่ได้ใช่ไหมหัวใช้ได้ค่ะเออเอาหัวไว้ตรงกลาง โอ้มาเราก็ไปเจอกับตัวที่ไม่ธรรมดานะคะมาเลยกูมีสองหัวนะคะสรุปว่าใช้ได้แค่สองแขนนะคะเราต่อยได้แค่ข้างบนว่ะข้างล่างมันต่อยมาได้อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะแขนนี้เออแขนอังกลางนี่คือเก่งมากเลยนะโหดมากเลยอ่ะพี่หัวโล้นนะคะรอบนี้เราไม่มีผมบ้างอ๋อมีกระตาเดียวนะคะเข่านะคะไม่งอนเราเฮ้ยเหงาอย่างนี้ใช่ปะเออเอาไว้ต่อสู้ทิ่มแทงกับศัตรูนะคะลูกตาเราแบบพ่นไฟด้วยกินยาไปเลยค่ะเพิ่มความใหญ่โตของหัวนะคะเออเลิศค่ะหุ้ยมันมีล้อด้วยอะมันกองไปเปล่าอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันเอาไม้มาจิ้มตาพี่มันเจ็บตาเหลือเกินมันแสบตาไปถึงซวงอุ้ยมันเอาไม้มาตีฉันอีกแล้วนี่เลยค่ะยังมึงยังไม่หยุดใช่ไหมนี่ต่อยตัวค่ะต่อยตัวค่ะนี่เป็นยังไงมีล้อก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะคะปูนาค่าเกตัวใหญ่อะซะไม่มีเอามือไปจับปูก็งาบทานทีเจิบอามีสามตาสิเอ้ยมีมีมีข้างละสามหรอโปโอ้ my god มันงอกมาได้มันงอกมาได้แล้วมันแล้วมันปล่อยอะไรด้วย <laughs> มันปล่อยอะไรวะทอดมันหรอค่ะเราสู้กับอะไรสู้กับไอโอ๊กนะคะไอโอ๊กมามึงมาเจอไอโอ๊กไอโอ๊ก <laughs> ไอโอ๊กผมหลุดไอโอ๊กวิกหลุดนะคะอ่ะเดี๋ยวกูจะเอาขนมึงออกจากตัวให้หมดไอโอ๊กอย่าคิดมาสู้กับปูนาค่ะเกนะคะเดี๋ยวปูจะนีบไอโอ๊กให้ดูเป็นยังไงตัวมันเริ่มแดงแล้วค่ะเฮ้ยตัวฉันก็เริ่มแดงแล้วนะโอ้ยคอมันหลุดแล้วตัวมันก็หลุดเรียบร้อยค่ะนี่เลยปูนาขาเกนะคะปูนาขาเกตัวใหญ่ซาไม่มีอ่ะอุ้ยรอบนี้เราเป็นตัวอะไรอะต่อไปนะคะเอามาอันนี้อะไรวะมีอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาเสียบไปอุ้ยเป็นเอ่อเครื่องจักรหุ่นยนต์นะคะแล้วเรามีขาข้างเดียวหรออะไรอะเดี๋ยวนะข้างนี้พี่ส่วนมากจะใช้ข้างนี้ใช่ป้าได้เลยค่ะเอาไปสามแขนเลยไหมคุณผู้ชมเราจะได้สู้กันแบบเมามันไปเลยนะคะซื้อกระเป๋าดีกว่านะคะคุณผู้ชมกระเป๋าทำอะไรอ่ะสบายแบบเก๋ๆงั้นล้ออะไรไม่น่าซื้อเลยอ่ะแพงมากด้วยอ่ะมันจะทำอะไรได้อุ้ยตัวอะไรอ่ะนี่เลยค่ะสามแขนนะคะมึงสู้มึงเจอกูได้ค่ะจิ้มไปเลยค่ะต่อยกันแบบระงมระงัวนะคะอุ้ยเลิศสามแขนนี่คือโหดมากเลยอ่ะต่อยแบบเมามันเวอร์โอ้รอบนี้มันเอามันเอาไอ้นี่มาให้พี่เยอะมากเลยอะเครื่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมจะต่อยังไงหมดวะนะต่อขาก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมมีขามาข้างเดียวเองอ่ะไม่เป็นไร อ่ะต่อแขนไปเลยนะคะทางล่างทางข้างบนเอาไว้ต่อยเอ่อเอาไว้ตุ๋ยศัตรูนะคะตุ๋ยด้านทั้งบนทั้งล่างอ่ะติดไปเลยค่ะคุณพี่ติดให้หมดนะคะเออมีนวมด้วยค่ะอุ้ยหัวไฟด้วยว่ะโอ้ยหัวร้อนมีไฟอยู่บนหัวด้วยอะคุณผู้ชมอะไรค่ะมึงเจอนะคะนี่เลยนี่นี่ใช้มีดที่เป็นบักขยักนะคะหุยมีดอันนี้เลิศนะคะกูก็แบบเมามันมากเดี๋ยวมันมีสองหัวด้วยอะแล้วก็ขาเป็นไก่นะคะมากูจะเอาขามึงเนี่ยมาทำเป็นต้มยำไก่นะคะนี่เลยค่ะตายไปซะนี่เลยนี่เรียบร้อยค่ะหุยโหดนะเราโหดมากเลยนะเราโหดแบบอุ้ยสตรอเบอรี่มากค่ะเอาสตรอเบอรี่นะคะรอบนี้มีสตรอเบอรี่ให้ฉันด้วยรู้ได้ไงอะว่าฉันอยากจะกินอยู่พอดีเลยนะคะต่อไปนั่นแค่แขนเหรอพี่ว่าแขนไว้ตรงหน้าแม่เออเอาไว้สู้กับมันนะคะสตรอเบอรี่ทำไรเขาบอกอ๋อให้กินใช่ไหมกินเพิ่มพลังนะคะเอามันเอามาสองดาบเลยเหรอโอ้ my god เลยโชคดีนะคะที่พี่มือพี่สามารถใช้สองอันน่ะนี่เลยค่ะต่อยกันอย่างเมามันนะคะจังหวะนี้ส่วนไอ้โล้นเธอก็ไม่ยอมแพ้นะคะแต่ว่าตอนนี้มือมันหลุดไปแล้วนี่ค่ะเจิบนี่ตัวต่อไปตัวนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะเป็นไงติดมือไว้ตรงหัวโคตรเลิศ